นี่เลยค่ะทุกคน สมุดสเก็ตแพ็คคู่ราคา 79 บาทค่ะ 80 แผ่น 160 หน้า คือแบบมันคุ้มมาก มันได้เยอะมาก สายศิลปะอย่างเราก็ต้องไปตามมาจาก เห็นแล้วก็คือแบบ ฉันอยากได้ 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 แล้วเขาเหมือนมีให้เลือกหลายหลายแบบหลายปกมาก แต่ว่าเราอะชอบ2อันนี้ เราก็เลยเอา2อันนี้มา เราจะต้องดูพร้อมกัน 1 2 3สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบุมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนรีวิวกันอีกแล้วค่ะ และสิ่งที่บุมบีมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน สมุดสเก็ตแพ็คคู่ราคา 79 บาทค่ะ ซึ่งสมุดสเก็ตที่เราซื้อมานะคะ ก็มีขนาดเท่านี้เลย นี่เป็นเหมือนกับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะทุกคน แล้วก็แบบปกสวยมาก แล้วก็ซื้อมาแพ็คคู่ราคา 79 บาท ซึ่ง ถ้าซื้อเล่มเดียว ขายเล่มละ 45 บาท หนึ่งเล่ม 45 บาท แต่ว่าเราซื้อมาแพ็คคู่ได้ 79 บาท ทุกคน ถูกไปอีก และใดๆเลยคือทุกคน สมุดสเก็ต80 แผ่น 160 หน้า คือแบบมันคุ้มมาก มันได้เยอะมาก ก็เลยแบบ สายศิลปะอย่างเราก็ต้องไปตามมาจาก เห็นแล้วก็คือแบบ ฉันอยากได้ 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 แล้วช่วงนี้แบบ ชอบระบายสี ชอบวาดรูป อะไรบาบา มากๆอะ คือแบบ เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเรา เครียดจากการทำงาน แล้วก็มาระบายสีวาดรูป อย่างเงี้ย มันเป็นช่วงแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็มันก็จะมีช่วงแบบว่า เครียดจากการทำงานไปดูซีรีส์ดีกว่า เครียดจากการทำงานไปอ่านหนังสือดีกว่าอย่างเงี้ย มันอยู่เป็นช่วงๆ แต่ช่วงเนี้ยอยากระบายสีอยากวาดรูป เพราะฉะนั้น สมุดสเก็ตต้องมีแล้ว 80 แผ่น 160 หน้าจ้า ซื้อมาเลย รออะไรคะ ก็ซื้อมาเลยจ้ะ และอยากจะบอกว่าเราเป็นเลงสมุดสเก็ตเอาไว้แบบเยอะมาก แบบสันห่วงนะ แบบ เล่มเล็กๆนะ แบบกระดาษ A4 นะ หลายอย่างมาก แต่ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ ฉันซื้ออันนี้มาแล้ว <laughs> ฉันก็จะแบบอาจจะแบบเอานี้ไปวาดก่อน แล้วก็ถ้าแบบใกล้หมดหรืออะไรค่อยแบบ เดี๋ยวไปซื้อมารีวิวอีก แต่อันนี้ ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้เลยจ้ะแต่อยากได้อันอื่นต่อแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นอาจจะมีคอนเทนต์แบบซื้อสมุดสเก็ตมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยใครชอบอะไรแบบนี้ฝากติดตามด้วยติดตามช่องของบีมด้วยนะคะ ติดตามแล้วหรือยังถ้าติดตามแล้วเราไปแกะอันนี้พร้อมกันค่ะไปเลย นี่นะทุกคนเขาก็จะมาแบบเป็นแพ็คอย่างนี้ อย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็ เหมือนมีบับเบิ้ลข้างในด้วย เดี๋ยวเราจะแกะ พร้อมกันเลยนะจ๊ะ คือตื่นเต้นเพราะว่าภาพที่เราซื้อมาแบบมันสวยมากหน้าปกสวยมากแล้วก็ เขาเหมือนมีให้เลือกหลายหลายแบบหลายปกมากแต่ว่าเราอะชอบ2อันนี้เราก็เลยเอา2อันนี้มา นี่นะทุกคน แกะพร้อมกันเลยจ้า เราจะต้องดูพร้อมกัน 1 2 3นี่ทุกคนเดี๋ยวนะ มันอยู่ในบับเบิ้ลเลยเห็นไม่ชัดเพราะฉะนั้น เราต้อง แกะก่อน เลยนะ ว้าย ทุกคนแอบเห็นละแอบเห็นละ ทุกคนมันสวยอ่ะ ทุกคนดูพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง 1 2 3นี่ทุกคน นี่เลยนี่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 เลยนี่ก็คือ2เล่มที่เราซื้อมาค่ะ สวยมาก ทุกคนสวยมากที่ถืออยู่อะเรารู้สึกถึงความแบบ ความคุณภาพดีอะ <laughs> ยังไม่เห็นเนื้อกระดาษนะแต่แบบว่าเขาแพ็คอะไรมาดีคือแบบใส่บับเบิ้ลมาด้วยอะไรเงี้ย นี่นะเป็นขนาด 20.3 คูณ 20.3 นะเนี่ยเราชอบความที่เขาแบบ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะทุกคนมันดูแบบ สวยอะ เนี่ย สวยจังเลยอะ Art Collection Oh my god สวยมาก เหมือนแบบแค่สมุดสเก็ตสวยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าถ้าเราวาดอะไรข้างในนั้นมันก็จะสวยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้รู้สึกฟีลนั้นเลยจ้ะตอนนี้ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแกะเลยแกะให้เพื่อนๆดูเลยว่า ข้างในกระดาษมันจะแบบเป็นยังไงนะแต่ว่าหน้าปกคือผ่านละสวยสวยเหมือนในรูปตรงปก เพราะว่าตอนแรกที่เราซื้อมาใช่ปะ แล้วแบบราคามันแบบกรุบกริบเกินอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบ มันจะออกมาตรงกับที่เราเห็นหรือเปล่านะอย่างเงี้ย มันจะสวยเหมือนที่เราแบบเห็นใน แอปหรือเปล่านะที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย พอมาของจริงก็คือแบบสวยด้วย สวยสีสวยหน้าปกสวยก็คือผ่านละมีชัยไปกว่าครึ่งละ นี่ทุกคน ดู นี่ ทุกคนสวยมาก ว่าข้างหลังเป็นแบบนี้นะ คือเห็น texture ความ เขาเรียกว่าผิวขรุขระปะ ผิวที่แบบมันจะสากๆนิดนึงอะ มันเป็นสากที่ดีอะทุกคนมันเหมือนแบบกระดาษเขามีลูกเล่นอะ เห็นปะเห็นปะเอ้ยชอบมากแล้วข้างหน้าก็เป็นคือเขาจะมีความคลื่น มันไม่ใช่ความสากนะแต่มันเป็นลายมันเป็นลายคลื่นทุกคนมันมี นอกจากภาพแล้วอะ ตรงกระดาษมันก็จะเป็นแบบความคลื่นๆด้วยอะ ทุกคนสวย เนื้อกระดาษหน้าปกสวย <laughs> เรายังชมหน้าปกไม่หยุดแต่ข้างในเป็นยังไง โอ้ทุกคน เฮ้ยกระดาษแบบเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าไม่หนาเป็นกระดาษที่ไม่หนาแต่ว่าก็ไม่ได้บางถึงขั้นแบบ A4 ขนาดนั้นนะ คือแบบเขายังแบบเป็นอย่างเงี้ยกระดาษเขาเป็นประมาณนี้ นี่นะทุกคน เนี่ย เห็นปะ แบบว่า น่าจะไม่แน่ใจว่าใช้กับ สีน้ำได้ไหม แต่ว่าสี ไม้อะไรเงี้ยได้สีอื่นๆได้คิดว่านะเราอะเห็นคนที่มารีวิว ที่ก่อนที่เราจะซื้อเขาก็ใช้สีน้ำนะ เขาก็ใช้สีน้ำระบายเหมือนกัน ก็เห็นเขาระบายได้นะทุกคน แต่ว่าแค่ความรู้สึกเราตอนที่แบบมาจับกระดาษตอนแรกเรารู้สึกแบบ น้ำมันจะทะลุหรือเปล่านะเงี้ยแต่ก็เห็นว่าคนที่เขาแบบ เอาอันเนี้ยไประบายเหมือนกันเขาก็ไม่เป็นอะไรนะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่น่าจะใช้ได้อยู่แล้วก็ ที่เห็นเขาแบบอยู่ในเว็บอ่ะเขาเคลมว่าแบบ ลบหลายครั้งแล้วแบบไม่เป็นขุยอ่ะทุกคน อุ้ยทุกคนแบบกระดาษเยอะมากดู หนามาก80แผ่น คุ้มมาก อุ้ยทุกคนเลิศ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  สำหรับเล่มนี้ เหมือนกันเรารู้สึกว่าเหมือนกัน แบบว่ามีความแบบ ปกแบบคลื่นๆมีความคลื่นๆ อุ้ยสวยมากทุกคน ยิ่งเอาซีลออกแล้วแบบยิ่งสวยอ่ะเพราะว่าสีสดมาก นี่ทุกคน เนี่ยสวยมากแม่ นี่แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้ นี่เขาจะมีความแบบเหมือนคลื่นๆในกล้องไม่น่าจะเห็นมั้ง โอ้ ไม่เห็นปะเห็นปะ เนี่ย มีความแบบคลื่นๆแล้วก็กระดาษเหมือนกันนะทุกคน กระดาษแบบเหมือนกันเลย โอ้ยอยากได้อีก2สี2ลาย ที่เหลือเลยอ่ะโอ้ย2อันก็สวย อีก2ลายอ่ะแต่ว่าเราเลือกซื้ออันนี้มาก่อน ถ้าใช้ดีจะตามไปซื้อเพิ่ม ทุกคนสวยมาก ก็คือได้แบบตรงปกไม่จกตาทุกคนได้ตรงปกอยู่ หุย79 บาทแม่2เล่ม เดี๋ยวก่อนวาด โอ้เราต้องวาดกี่รูปเราถึงจะใช้หมด <laughs> แต่คือเล็งอันอื่นไปเพิ่มไงก็เลยแบบ ถ้าซื้ออันใหม่อีกอันนี้ก็ยังวาดไม่หมดมันก็จะแบบว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ ของมันต้องมีอ่ะทุกคนเราก็ต้องมีสมุดสเก็ตหลายๆเล่มป่ะ แบบว่าเล่มนี้เอาไว้วาดสีน้ำเล่มนี้เอาไว้วาด อะไรอย่างเงี้ยแบบคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะแบบ แยกหมวดกันวาดอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบจะได้แบบเวลาเรามาเปิดเล่มนี้โอ้ยเราก็เห็นภาพประมาณนี้นะที่เราวาดไว้เงี้ย อีกเล่มนึงก็อาจจะแบบเป็นต้นไม้ใบหญ้าอะไรเราวาดเงี้ย ของมันต้องมีเพราะฉะนั้นอาจจะไปตามเพิ่มถ้าไปตามเพิ่มก็จะมารีวิวอีกนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ สมุดสเก็ตแพ็คคู่ราคา79 บาทนะคะใครถ้าสนใจเหมือนกับบูมบีมนะคะบูมบีมจะแปะพิกัดลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆสามารถจิ้มลิงก์แล้วก็ตามไปซื้อกันได้เลยจ้ะจะได้ในราคาแพ็คคู่เหมือนกับเราเลยนะคะราคากุ๊กกิ๊มมากเพราะว่าเล่มเดียว45 บาท45 บาท2เล่มก็เท่าไหร่ละ80 90 บาทประมาณ90 บาทแต่เราซื้อมาเลยค่ะ79 บาทก็คือถูกไปอีกค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้แบบแพ็คคู่แบบเราราคาแพ็คคู่เนาะก็สามารถจิ้มลิงก์แล้วก็ตามไปซื้อกันได้เลยจ้าก็สำหรับวันนี้นะคะการรีวิวสมุดสเก็ตนะคะที่บิมซื้อมาก็คือรู้สึกว่าโอเคคุ้มกับราคาที่จ่ายไปแล้วก็เป็นสมุดสเก็ตที่ได้มาแบบได้จริงตรงปกไม่จกตาค่ะทุกคนก็ถือว่าผ่านเลยนะแต่สำหรับเนื้อกระดาษเรารู้สึกแอบรู้สึกว่ามันบางไปนิดนึงสำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะแบบพอดีก็ได้เพราะว่าแบบบางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้หนาเกินไปเพราะมันอยู่ที่คนชอบอะทุกคนแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามไปซื้อกันได้เลยจ้าก็สำหรับวันนี้นะคะบูมบีมนะคะจะพอไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับการรีวิวของเครื่องเขียนของเล่นของตกแต่งบ้านบลาบลานะคะบูมบีมก็จะเอามารีวิวเรื่อยๆนะคะถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ของบูมบีมนะคะอยากจะ support บูมบีมนะคะก็สามารถ Support ง่ายๆได้นะคะ ด้วยการกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมนะคะ เราจะได้มาพบเจอกันแบบนี้บ่อยๆนะคะ มาเมากันแบบนี้บ่อยๆ มาแกะกล่องกันแบบนี้บ่อยๆนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบิมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ subscribe ช่องของบุมบิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย